ยานบินเตรียมออกตัวได้ เอา เอา อ๋อที่บ้านไฟดับ โอเคไฟดับจริงด้วย ยาน เตรียมออกตัว ปัง จำยิงได้ นั่น ตั้งปืนก่อนดีกว่า ปืนเอาให้ใหญ่ขึ้นโอเคประมาณนี้พอ เย้ ลม นะโมอิติสังเปะ ปืนตนปืนฉันจงนิ่ง ถ้าแก ไม่ยอม ยอมแพ้ ซะฉันจะฆ่า ข้าวโพดตัวนี้ นี่คือเจ้าพ่อแห่งหุ่นยนต์คนใหม่ โอเค ตอนนี้ เอ่อ ไฟกลับมาแล้ว งั้น ลงรูนะโมอิเสสอิจงมาเห็นฉัน เฮ้ย มันหายไปไหน นั่นคือวิชา แขนใบมีด <coughs> โอเค นี่คือ ที่นอน บนฟ้า ตอนนี้ทำให้สายมันแบบ เออ ไม่ตรึงเกินไป ทำให้มันยืนบนนั้นได้โดยที่ไม่ตก แล้วก็ทะลุผ่านออกมาแบบนี้ได้ ยอด ว้า ขอซ่อมหน่อย พี โอ วี เมื่อสายมันหย่อน นี่คือกับดักเอาไว้เออล่าโจร เผื่อมีโจรมาก็ปึ๊ด ล่าคนนี้ ก็มันฟาดโจรแบบนี้ นี่คือกับดักล่าโจร เอาไว้เออ ยิงโจรโดยเฉพาะ อืมโต ดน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  มันไม่ถูกจริง อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย คราวนี้มาในรูปแบบใหม่ ยาวกว่า มันยังมามามาลงแล้วเก็บง่ายด้วย อุ้ย เมื่อกี้น่าจะเก็บแรงมาหน่อย โอเค พอจะใช้ก็ดึงออกมา ปอกเอือก อ่ะนี่คือเหตุการณ์สมมตินะ สมมติว่านี่คือโจรกำลังเดินเข้าไป เจอแล้วงูฟาด แบบนี้เลย โห ได้เศษซากกลับมาด้วย อีกสองตัว เราสมมติว่านี่คือโจร เจออันนี้ ปาก ถ้าถ้ามีโจรเข้ามาก็ก็จะโดนแบบนี้เลย อะไรนะ แล้วก็เก็บ แบบนี้ ใช้ง่ายมาก โอเคให้โจร ให้โจรเข้ามา แล้วก็เปิดปุ่มงานทำงาน วู้ เอาเก็บเข้าไป นี่คือ ที่ป้องกันโจรรุ่นสามร้อย สมมติว่าคนร้ายมาพร้อมกับ ระเบิด อันนี้ก็จะตรวจจับแล้วก็ทำลายระเบิด โปก แบบนั้น ทุกคนจะเก็บพับ เข้าไว้ บอก ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าถ้าเราพาถ้าเราวันนี้หมุนสามร้อยแปดสิบรอบ มันจะเป็นอะไรไหม เชื่อมต่อใหม่ก่อน โอเคเชื่อมต่อใหม่แล้ว สามารถตรวจจับพาโดรุได้ พาโดโลมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เออเป็นสัตว์ พันใหม่ก่อน โอเค ใครต้องการตอนนี้โทรเลยสิบนาทีสุดท้าย โทรเลย โทรเลย สิบนาทีสุดท้าย โทรเลย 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 สิบนาทีสุดท้าย โทรเลย นี่คือระบบเก็บแบบยืด ก็คือมันจะทำให้เหลี่ยม แล้วก็ทำให้ยิงไม่เข้าเอ้ย ทำไมเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเข้าเลย ขอขอบคุณปืน คาบศิลา จากบริษัทเออไฟอาร์ม แห่งหนึ่ง ปืนคาบศิลาปืนคาบหินอะ รู้จักไหมปืนคาบหิน ก็คือปืนคาบศิลาชนิดหนึ่ง ศิลาแปลว่าหิน หินแปลว่าศิลา เราลอง ลบ ส่วนนี้ออกไปดีกว่า โอเค วันที่ปีนไป ปีนไป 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 แมว โอ้โชคดีที่ไม่ได้เอาหัวลง โอเค หากใครชอบ โปรดกดไลค์ กดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ จบคลิป